สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศกันในเช้ามืดของวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันครับ สำหรับคลิปที่ผมทำนำเสนอพี่น้องมา สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ เป็นคลิปอัปเดตอากาศคาดหมายคาดการณ์หรือสั้นๆง่ายๆก็คือเดาสภาวะอากาศกันว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนหรือเดือนถัดๆไปนะครับพี่น้องแนวโน้มทิศทางแนวทางอากาศจะเป็นอย่างไรนะฮะ ไม่ใช่คลิปสั่งการหรือบัญชาการบริหารอากาศซะที่ไหนนะครับพี่น้องไม่งั้นผมคง ต้องจะใช้คำว่าวันนี้ฝนจะต้องตกนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จังหวัดสกลนครอุดรธานีศรีสะเกษกำแพงเพชรสงขลาสุโขทัยอะไรก็ว่ากันไปแล้วนะครับที่ทำอยู่มันไม่ใช่การสั่งอะไรแบบนั้นฮะจุดประสงค์ก็เพื่อให้พี่น้องดูเป็นแนวทางเป็นบริเวณกว้างข้างเคียงนะฮะเอียงคอวางแผนคิดตามนะครับผิดบ้างถูกบ้างก็วิเคราะห์กันไปตามแบบจำลองของเขาก็เพราะว่าเรามองไม่เห็นกระแสลมนั่นไงครับพี่น้องยังไงต้องอาศัยเครื่องมือเขาไปฮะแต่ที่ผมแน่ใจมั่นใจกล้ายืนยันกับพี่น้องได้นั่นก็คือผมยินดีแชร์เวลาและแบ่งปันความรู้ที่มีอยู่อันน้อยนิดเนี่ยครับให้กับทุกท่านด้วยใจล้วนๆฮะไม่เคยคิดหลอกลวงให้หลงทางเลยแม้แต่น้อยพอเข้าใจตรงกันนะครับ โดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นตั้งแต่ต้นคลิปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงการเคลื่อนของพายุไซโคลนที่ชื่อว่าโมคานะฮะซึ่งวันก่อนผมก็พูดว่าโมชาจริงๆแล้วชื่อพายุนี่ก็อ่านออกเสียงกันไม่ค่อยจะสันทัดเท่าไหร่นะฮะพูดเข้าใจผิดๆถูกๆนะเหตุเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแต่ละชื่อนั้นกำเนิดมาจากภาษาท้องถิ่นต่างๆของประเทศทั่วโลกนะครับพี่น้อง ผัดกันตั้งชื่อเป็นภาษาของตัวเองขึ้นมาก็อย่างไซโคลนลูกนี้ฮะตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาไทยเราเขาก็บอกว่าชื่อโมคาตั้งชื่อโดยประเทศเยเมนนะฮะความหมายของชื่อเขาเนี่ยก็มาจากชื่อของเมืองท่าเมืองหนึ่งในประเทศเยเมนนะฮะชื่อ ซึ่งซึ่งมีชื่อเสียงทางด้านกาแฟนะฮะหรือปกติธรรมดาเขาก็ออกเสียงได้ว่ามอคค่าหรือมูคานั่นเองครับพี่น้อง โดยไซโคลนโมคาเนี่ยฮะปัจจุบันควงสว่านอยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนมีทิศทางเคลื่อนขึ้นเหนือค่อนไปทางตะวันออก ด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นไซโคลนในระดับรุนแรงแล้วนะครับพี่น้องหรือภาษาฝรั่งก็เรียกว่า very severe นะฮะ very severe cyclone อยู่แล้วและก็คาดหมายว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นไปอีกนะครับเป็น extremely severe cyclone หรือระดับที่รุนแรงกว่าเทียบเท่าเฮอริเคนและไต้ฝุ่นนั่นเองด้วยความเร็วลม สองร้อย สองร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะในวันพรุ่งนี้โดยก่อนขึ้นฝั่งเขาก็จะปรับกำลังลงเล็กน้อยเห็นสีไหมครับสีมันก็จะจางลงเล็กน้อยแล้วก็เคลื่อนขึ้นแผ่นดินไปแถวๆไม่เมียนมาก็บังคลาเทศนั่นแหละครับ ก็น่าจะเสียหายเยอะอยู่พอสมควรนะครับถ้าขึ้นฝั่งด้วยความเร็วลมระดับนี้นะสำหรับประเทศเพื่อนบ้านเรา ซึ่งพายุลูกนี้ก็จะส่งผลกระทบกับสภาพอากาศของไทยในทางอ้อมดังนี้นะครับก็จากภาพถัดไปโมเดลแนวการพัดลมมรสุมล่างใกล้ผิวพื้นในวันนี้พี่น้องทุกท่านจะเห็นว่ากระแสลมที่หอบความชื้นเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนนั้นส่วนใหญ่ยังคงมาจากอิทธิพลของพายุไซโคลนนะฮะ ล้วนๆเลยฮะเหนี่ยวนำเข้ามาเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะและลมใต้ตามลูกศรสีขาวโดยทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าทางด้านขวาตอนบนของไทยนะบริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามนะครับ ในวันนี้ยังมีการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นเห็นไหมครับหมุนจึงส่งผลทำให้มีลมที่หมุนทวนเข็มนาฬิการอบหย่อมนะฮะเหวี่ยงสะบัดมา มาพร้อมกันเลยฮะพร้อมกับการเคลื่อนเข้ามาของมวลอากาศเย็นเป็นแนวปะทะในพื้นที่อีสานของเราด้วยซึ่งลักษณะเช่นนี้ก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองจากแนวลมสอบของลมมรสุมที่ไหลเข้าปกคลุมพื้นที่มีต่อเนื่องนะครับฝนที่ตกส่วนใหญ่ครั้งนี้ลมก็จะไม่กระโชกเท่าไหร่แล้วพี่น้อง ไม่กระโชกเท่าไหร่หรอกครับตกแบบเฉยๆเหมือนฤดูฝนอีกอย่างอุณหภูมิในพื้นที่ตอนนี้ก็ไม่ร้อนเย็นต่างกันมากจึงไม่เหมือนฝนฟ้าคะนองที่มาจากพายุฤดูร้อนนั่นเอง ในขณะที่ทิศทางของลมคู่ขนานอย่างกระแสลมบนในบรรยากาศชั้นกลางในวันนี้พี่น้องจะเห็นว่าพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้และก็ทิศใต้ไหลผ่าน ครอบคลุมประเทศไทยทิศทางไปในแนวเดียวกับลมล่างสำเนาถูกต้องเลยนะครับซึ่งพัดแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยเมื่อ พัดแรงขึ้นกว่าเมื่อวานด้วยด้วยกำลังปานกลางเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะไซโคลนมันแรงขึ้นนั่นเองดังนั้นทิศทางของฝนวันนี้นั้นจะเคลื่อนที่เร็วนะฮะ ขึ้นจากซ้ายล่างเอียงขึ้นไปขวาบนตามลูกศรสีดำนะฮะมาถึงตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วครับพี่น้องก็ให้พี่น้องสังเกตอีกสักทีนะครับ แนวลมบนนะพี่น้องเห็นไหมครับแนวลมบนคู่ขนานที่คู่ไปแบบนี้มันจะโดยเฉพาะลมบนที่สาดแบบนี้มันจะไม่ค่อยส่งผลดีกับพื้นที่ที่อยู่ด้านล่างนะครับอย่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้สำหรับท่านที่รอฝนนะเพราะอะไรเลยครับก็เพราะว่าเมื่อเกิดจุด spark ฮะการยกตัวฮะกระแสอากาศยกยกตัวขึ้นแล้วเป็นฝนนะเป็นเมฆฝนขึ้นนะจากแนวลมเบียดสอบหรือแนวปะทะเย็นช้อนร้อนชื้นอะไรก็ตามนะฮะการเดินทางของเมฆฝนก็เขาจะเคลื่อนเอียงขึ้นไปพื้นที่ด้านบนทันทีนะไม่ค่อยจะมีตกหรอกครับทางด้านล่างครับเฉพาะแถบนี้ครับถ้าทรงลมเป็นแบบนี้โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของภาคเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็มักจะติดแหละครับตะนาวศรีฮะพอพ้นพอพ้นเขาก็เคลื่อนยาวไปตกตรงกลางเลยซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนี้ ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังในคลิปนี้ฮะคลิปทรงเลยเห็นไหมครับหน้าปกแบบนี้ทรงลมตะนาวสีจำกันได้ไหมครับส่วนภาคใต้นะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอันนี้ครั้งนี้ฝนหายจากความชื้นถูกดึงไปอยู่แล้ว เมื่อลักษณะการเคลื่อนของความกดอากาศและลมคู่ขนานเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้ตั้งแต่เช้าวันนี้ครับพี่น้องจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยครับภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ฮะตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายลำปางพะเยาแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบนะฮะถึงหกสิบของพื้นที่ได้ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์บุรีรัมย์ สำหรับภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบนะฮะของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาท สิงห์บุรีลพบุรีสุพรรณบุรีกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการนะฮะสำหรับภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีโดยที่ภาคใต้อากาศก็จะอบอ้าวนะครับในช่วงนี้ก็มีเมฆบางส่วนแล้วก็มีฝนเล็กน้อยนะเพียงบางพื้นที่ตอนบนเท่านั้นในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่ในทุกแขวงนะฮะ คลื่นลมในทะเลอ่าวไทยวันนี้คลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรขึ้นไปสวัสดีครับ